น้องๆบอกว่าพี่แบงค์ครับเมื่อไหร่จะยกเขียวอีไปเสิร์ฟแบบวัยรุ่น8เร็วสักทีวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเขียวอีของเรานะครับอันนี้คือครอบ104นะครับผมแล้วก็ถ่วง2จุดตามของพี่นะครับแล้วก็ก้าน GTO นี่คือแบบว่าทำ clearance มาหมดแล้วแต่เรามีนี่กล่องนี้คือกล่องเฮ้ยโลโก้หายไปไหนอ่ะ
อันลกมาก อ้าว เอาก็เป็นกล่องเปล่าเหรอกล่องเอ้ยกล่องดำกล่องดำ
เฮ้ย กล่องนี้คือกล่องนี้ครับเป็นกล่องฝาโคโซ่4วาล์วสำหรับ125โดยเฉพาะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสารด้วยทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมครับ
เย็ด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  <laughs> ดูหน้าเมีย
อินฟินิตี้แบงค์และสจนวังครับคุณดูคือวันนี้ครับพี่มาอยู่ที่บ้านของสจครับแล้วแบบว่าน้องๆบอกว่าพี่แบงค์ครับเมื่อไหร่จะยกเขียวอีไปเสิร์ฟแบบวัยรุ่น8เร็วสักทีคือแบบว่าครั้งที่แล้วเอาขาวโบ๊ะไปแล้วเขาสู้ไม่ได้หนีไปออกแลมโบคือกูก็ว่าไม่ได้หรอกออกแลมโบมันแพง
อ่า เออเราสู้ไม่ได้
ก็ให้เข้าไปนะครับตอนนี้พี่มีเงินติดตัวอยู่ 200 พี่เนี่ย
อ่า เย็ดพี่จะทำอะไร
จะเอาเงิน200เนี่ยไปแลก
แลกอะไร
เงิน 18,000อยากรู้ใช่ปะ
เฮ้ยเอามาได้ไง
นี่ครับเขียวอีเราอยู่นี่อันนี้ก็เป็นรถแบบเด็กข้างไข่อะครับแบบ
โอ้ย <laughs> โอ้ยรถใครเนี่ยทำไม
คือแบบว่ารถไข่ก็ไม่รู้อ่ะคือแบบแรงหรือเปล่า
อ้าว ไม่รู้ว่าแรงไหมอ่ะ
กระจอก
ไม่แรงเหรอโอ้ย
พูดเล่นอันนี้คือเป็นรถของน้องอันซูเปอร์ซิ่งนะครับ
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นรถของน้อง เกมเบบี้เบฟ
อ่า เอ้ยไม่ใช่ผมไม่มีสีนี้
รถไอเฟรมเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีไม่มี
รถไอ้ป๊อกกี้รถไอ้ป๊อกกี้ก็คือน้องป๊อกกี้โคโนฮะนะครับหรือเขาเป็น
<laughs> ไม่ใช่โอเคเอาละ
คนที่มาจากหมู่บ้านนารูโตะ
อ๋อคนนะฮะคนนะฮะ
โคยูฮะที่ขายอีสัว
เฮ้ยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ครับคนดูคือวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเขียวอีของเรานะครับตอนนี้เขียวอีกลายเป็นหัวเถิกไปแล้วนะครับเพราะว่า
เอาพี่เปลี่ยนรถแต่เมื่อไหร่
หมวกหาย วันนั้นขี่อยู่บิวปิวอย่างเงี้ยปิ้วอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ตีปากเลยอะ
คือแบบแรงเกินอะขี่อยู่ประมาณแบบ300 G อะงง
<laughs> โอ้
เนี่ยแล้วก็แบบว่าไม่ได้มีอะไรมากช่วงนี้สนับสนุนโดยยางพิลารี่
เย็ดโดแล้ว
และแคมซิ่งโจหยิก8 ริ้ว
พี่ยางพิลารี่มีใส่เวฟล้อเล็กไหมเนี่ย
ม
มีเหรอี เย็ดโด
ล้อจะเล็กแต่ยางใหญ่เตอะ
โอ้ยางใหญ่
ตอนนี้เขากำลังผลิตกระบวนการใหม่มายางพิลารี่กำลังแจ่มมากเลยก็บอกเลยว่ารถเล็กก็มีขายนะครับสำหรับเวฟ
อ๋อ
110i หรือจะดันโลแบนโค้งออกทริปที่อะไรมีหมดนะครับแล้วก็ไวๆนี้อาจจะมีคลิปสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกแล้วคนดู
เย็ด อ่า เกิดอะไรขึ้นนะพี่
ล่าสุดท่านรองสายตรงมาก็แบบว่าอยากเจอเด็กแว้นนะก็เลยบอกว่าขอนแก่นจัดกลุ่มเด็กแว้นหน่อยดิ
โทรมาแล้ว จัดทั้งกลุ่มเลยเหรอ
ตำรวจต้องการเจอกูเลยบอกว่าผมไม่อยากเจอพี่คุณเล่นเลยเดี๋ยวเราจะมีทริปจัดแว้นสงกรานต์
<laughs> เย็ดโด
รอติดตามชมด้วยก่อนสิ้นเดือนนี้
อ้าว
นี่ครับคนดู
อะไรพี่
นี่คือข้อเหวี่ยงที่เราสร้างขึ้น
จริงเหรอพี่สร้างเองเลยเหรอ
เป็นข้อเหวี่ยงก้าน GTO
เย็ดเย็ดอ๋อ
แม่ง
นี่โหเกินเหม็นหอมไหมเนี่ย
ล็อกจมูกกูสัตว์ไม่หอมมึงดมเลยไอ้เหี้ยกลิ่นมันเหี้ยอะไรทุกอย่างอันนี้คือครอบ104นะครับผมแล้วก็ถ่วง2จุดตามของพี่นะครับแล้วก็ก้าน
อ๋อ <laughs> ไม่เอา
GTO นี่คือแบบว่าทำ clearance มาหมดแล้วพร้อมกับพวกคลัตช์ไม่บอกเว้ย
ใส่คันไหน เฮ้ยมองอีกแล้ว
แต่เรามีนี่
พี่มีนี่ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีเดี๋ยวกูเป็นคนมีค่า
อ๋อ
น้ำค่าไฟค่าบัตรอะไรอะไรนี่คือกล่องครับกล่อง API Tech
เย็ดโด โอ้โห กล้อง ไม่ใช่
เอาละ มานั่งนี้คนดูเดี๋ยวกูจะลื้อให้ดูนี่ครับคนดูคือกูไม่ได้แอคนะคนดูก็คือ
โอ้โหบ้านรกมาก
กล่องนี้คือกล่องเฮ้ยโลโก้หายไปไหนอ่ะ
อ้าว เอาเขาเป็นกล่องเปล่าเหรอกล่องเอ้ยกล่องดำกล่องดำ
เฮ้ย กล่องนี้คือกล่องนี้ครับเป็นกล่องฝาโคโซ่4วาล์วสำหรับ125โดยเฉพาะ ดูตรงนี้เขาเขียนว่าโคโซ่ Honda MSX 1 2 5
อ้าว
4 valve
ต้องใส่บักM100เลย
ไอ้
เอา
ใส่ลูกนี้ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือแบบเราแบบเทพนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่คือการแกะคือกูไม่เคยแกะเลยนะ
อ่า อ่า
จริงเชื่อกูปะ
ไม่เชื่อ
กูแกะแล้วแล้วครับคนดูมาดูครับนี่ครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู นี่คือกล่องที่เพิ่งส่งตรงสดๆร้อนๆจากประเทศไต้หวัน
อ้าวนึกว่าไต้หวันแล้ว
กูนึกว่าจะมาจากญี่ปุ่นไอ้สัส
อ๋อ
นี่ครับเปิดเลยเป๊กในกล่องมีอะไรบ้างก็จะอันดับแรกมีสติกเกอร์โคโซให้มานะครับแล้วก็จะมีกล่องไอ้เฮียนี่ครับ
เฮ้ยกล่องแดงคืออะไร
เฮ้ยมึงรู้เปล่าว่ากล่องแดงแรงฤทธิ์
ใช่เหรอ
ใช่เฮ้ยคานาบิสเอาไม่ใช่
เนี่ย เออเดี๋ยว
กูนึกว่าเขายำมาให้ไง
โอ้
เอาไม่ใช่อันนี้คืออันดับแรกเปิดมาเลยนั่งครับพี่เกม
อ่านะ
นั่งมองกันอันดับแรกเลยจะเป็นสลักลูกสูบนะครับที่เขาส่งมาให้แล้วก็แหวนลูกสูบแล้วก็ลูกสูบขนาด61มิลคิดว่าน่าจะเป็น61น่าจะเป็นลูกฟอสด้วย
61เองเหรอ
ใช่ครับลูกฟอ
อ่า
สขนาด61มิล
วัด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 
วัดดิครับ วัดดิครับต้องเรียกหลวงพ่อละ
วัดวัดวัดฮะ
ล่าสุดกูไปเนี่ย
ไปไหน
เขาแจ้งความจับกู
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เกือบต่อยหลวงพ่อ
อ้าวพี่ไปทำอะไรมา
ก็หลวงพ่อดิพูดไม่เข้าหู
เขาพูดว่าอะไร
กลัวผีใช่ป่ะบอกกูอย่างนี้กูบอกใช่ถ้ากลัวผีก็ใส่พระดิกูจะใส่เอาดิโอ้ยเรียกตำรวจมาจับไอ้สัตว์เอ้ยเกือบแล้วเกือบใส่พระแล้วนี่ครับ
อ้าว เออ โอ้โหไม่ หายเกือบแล้ว
เดี๋ยวนะ เห็นไหม
60
66.5 วัดกระโปรง61มิลนะครับผมก็ประมาณลูก61นั่นแหละเขาจะมีลูกฟอสมาให้ลูกหนึ่งถ้าเราไม่อยากใช้ลูกใหญ่ก็ใช้ลูกฟอสขนาด61
ประมาณ เยดอ
Okay.
มิลพร้อมสลักแล้วก็แหวนมา อันดับต่อไปจะเป็นฝาวาล์วฝาครอบวาล์วนะครับฝาครอบวาล์วจะเป็นอย่างนี้
เอส
ฝาครอบวาล์วก็จะมีมา2อันก็คือไอเดียเสีย
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีไอ้นี่ก็คือเป็นน็อตเสาไอเสียกับประเก็นแล้วก็คอลีดแป้นแบบพลาสติกเพื่อลดการระเหยนะครับผมอันดับต่อไปจะเป็นน็อตฝาสูบเฮ้ยทำไมมี3ตัวเฮ้ยเต้าหู้เอาไปเฮ้ยเฮีย
อ้าวเฮ้ยอ้าวไม่ครบจริงสรุปว่าไม่ครบจริง
ถ้าไม่ติดว่าพี่น้องกูเรียกไอ้หู้ละ
<laughs> อ้าว
โทษนะพี่ก็คืออันนี้พี่หู้แกบอกว่าส่งมาแล้วแก
ยืมก่อนเนาะ
ยืมไปก่อนเพราะว่าอันเก่าแกไปไขรูดรถแกเอง
อ้าวแล้ว
ก็เลยไม่เป็นไรในเมื่อมันไม่ครบเองก็รู้อยู่แล้วว่าโรงงานเรามันเป็นโรงงานผลิตน็อต
ได้แล้วพี่จะ
เดี๋ยวเราจะจัดน็อตสแตนเลสเลย
เจส
แบบนี้
แบบนี้เลย
เขาเลเซอร์ว่าโคโซ
อ่า
เราจะเลเซอร์บ้าง
เลเซอร์ว่า
สจ
เอ้ยโย
<laughs> เยนโดโคลามัดก็เดี๋ยวรอจัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตฝาสูบมา4ตัวแต่มีแค่3อันนี้เป็นเรือนลิ้นเร่งเป็นคอลีดพูดผิดเป็นคอลีดก็ทำมาแบบนี้
โอ้โห
ก็ดูจากขนาดแล้วไม่น่าต้องล้วงมั้งใหญ่โบขนาดนี้
ใหญ่โบแล้วอืม
ก็อาจจะได้เกาๆเก็บหน่อยนึงหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงก็จะมีคอลีดมาให้1เม็ดนะครับผมพร้อมแป้นแล้วนี่จะเป็นฝาเลยนี่คือฝาสูบ
โอ้ my god
ฝาสูบของมันเลยก็คือหมดลังมีแค่นี้แหละนะ
อืม
ฝาสูบก็จะมีแผ่นกันชื้นมาให้กินนะครับผมก็ว่างๆก็กินเล่นได้นะแล้วแต่คนดูอยากจะกินนะครับก็จะมีนี่ครับ
ได้เลย
มีวาล์วมีแคม
โอ้
มีกระเดื่องกูเชื่อว่าทุกคนอยากดู
ลื้อดิ
ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงมึงว่าเราลื้อเลยดีไหม
ลื้อ ลื้อเลย
เฮ้ยคนอย่างกูมีศักดิ์ศรีพอถ้าพูดคำนี้เราต้องลื้อครับเราก็จะลื้อให้ดูเลยครับว่าข้างในเนี่ยหน้าตากระเดื่องมันเป็นยังไงหน้าตาแคมมันเป็นยังไงนะครับมาพี่เปิดเลยเพราะว่าเราก็อยากรู้เป็นกระเดื่องเราเสียตังค์ซื้อมาแล้วอะใช่ไหมล่ะ
อ่ะ น่ะ น่ะ
มาเปิดเลยก็จะมีอันนี้จะเป็นเหมือน125เลยนะตัวล็อก สลัก
ล็อกแคม
ไม่ใช่ตัวล็อกแคมนั่นแหละ
ไหน มาเอา
แล้วก็เอาแคมออกมาเฮ้ย
ทำไมมันจุดจุดจังอะ
ทำไมมันเหลือแค่นี้
เออทำไมมันสั้นจังใช่ป่ะเนี่ยพี่
คือ มึงลดต้นทุนเพื่อเอากำไรกูไป
<laughs> พี่
คือแคม
นี่แคม นี่เรียกแคม
ใช่หรอ
นี่มันแคม
อันนี้เขาเรียกแคม
แคม
ก็แคมจะเป็นอย่างนี้ดูในเรื่องของกระเดื่องวาล์วบ้างนะครับผมเดี๋ยวกระเดื่องวาล์วกูจะออกมายังไงดีกูต้องใช้เบอร์แป๊สนะครับผมก็ไม่ใช่ปัญหาครับเรามีเบอร์แป๊สอยู่แล้ว
บ้านเรา มีครบอยู่แล้ว
ดึงมาเอาไม่ออก
ยังอีก
ไม่ออกไหวเกม
อ้าว
ไม่ออกจริงกูไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าเรามีวิธี
คอน เยดโด
เพราะว่าเราเป็นสุลต่านคือสุลต่านเนี่ยเขาจะมีวิธีทำทุกอย่างนะครับน้องๆไม่ออก
นี่
เหี้ยกูทุบแม่งไอ้สัส ไม่ออกว่ะคนดูไม่ออก
เฮ้ยออกจริง
ช่างแม่งเอางี้เดี๋ยวกูจะให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่า
ยกขึ้นมา
นี่กระเดื่องวาล์วจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมข้างใน
เห็นอยู่
ก็จะเป็นกระเดื่องคู่
หนึ่งคู่
คือกระเดื่องคู่เนี่ยคู่ไปหาวาล์วแล้วก็ตัวที่เตะกับแคมเนี่ยเป็นลูกปืนเม็ดเดียว
อ่า
ส่วนฝาก็จะเป็นฝา2รูจังซี่อาจจะได้เกานิดหน่อย
อ่า
อันนี้คือรวยดี
อ่า
มาดูรวยเสียก็จะเป็น2รูคือกันนะครับผมในส่วนของขนาดใบวาล์วเราก็จะมาดูว่าใบวาล์วเนี่ยมันกี่มิลซึ่งกูไม่ต้องดูเลยเพราะมันเขียนมาอยู่แล้ว
รวยเสีย
ID 24 มิล2ฝั่ง
อ้าวเออ
เป็นเท่าไหร่
48
48 ไอเสีย21 2ฝั่งเป็น
42
42 48 42 เท่ากับว่า
อ่า
ID 48 ไอเสีย 42 เนี่ยจะต้องการกำลังอัดเยอะขนาดไหนในส่วนของเราเนี่ยที่เราทำไป66ชัก5เนี่ยเราจะใช้อยู่33 29 สูงสุดแล้วตอนเนี้ยมันกลายเป็น40ฝ่าแล้ว
อืม
กูคิดว่า66ชัก5มันจะวิ่งได้ไหม
มันจะโล่งไปเหรออะไรเงี้ยเหรอ
มันจะคายเยอะไปกำลังอัดมันจะทำไหวหรือเปล่าหรือเราต้องเพิ่มชักหาแต่พี่ฮู้เคยบอกแล้วว่าถ้าจะเพิ่มชักหาต้องทำเป็น66ชัก8หรือไม่ก็70ชัก8ไปเลย
เออมันจะโป่งไปเหรอ อืม อืม
มันจะแรงแบบว่าอ๋อแรงมาก
เยโด
พี่ก็เลยกล่าวว่าเราจะไม่ทำครับ
เอา
เราจะทำแค่66ชัก5แต่พี่จะมาถามน้องๆว่า
ว่า
น้องๆอยากให้พี่ทำใส่เขียวอีหรือทำใส่ขาวโบ๊ะ2ระบบกูให้เวลา คอมเมนต์กันเลยแล้วกูจะมาอ่านทุกเมนต์นะครับผมแล้วก็น้องๆอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับก็ฝามันค่อนข้างที่จะยาวยาวไหม
ยาวใหญ่ยาว
ยาวมากเลยนะแล้วก็หัวเทียนจะมาผุดตรงกลางตรงนี้แล้วก็หัวเทียนกู ไม่มี
หัวเทียนมาพูดตรงกลางเหมือนพวกอะไรนะสองจังหวะเหรอ
แมนคือตอนนี้ในชุดนี้ไม่มีหัวเทียนมาให้ครับ
เอาบ้านเรามีเราสุลต่านอยู่แล้ว
มันใช้หัวเทียนเกลียวเล็กเบอร์ 12ซึ่งกูไม่มีก็เดี๋ยว
<laughs> ไม่มีละ ไปซื้อ
ต้องสั่งมาครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้มีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบนะครับอยากให้พี่ทำแบบไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับขาวโบ๊ะและเขียวอีแล้วก็ไปเจอกันกับเขียวอี
เยด้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไม่ได้หนึ่งที่มาติดตาม Facebook ที่ช่องประจันนะครับอย่าลืมแอดไปเล่นเกมกันด้วย ไป